คลิปนี้เรามาต่อกันที่การหาจำนวนสมาชิกในเซตโดยใช้สูตรสำเร็จนะคะ ซึ่งสูตรก็จะมีที่นิยมใช้กันอยู่ ห้า สูตรนะคะ และที่เจอบ่อยๆเลยก็คือที่ครูวงกลมไว้สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่ห้านะคะ สูตร สอง สาม สี่ ถ้าเข้าใจในเรื่องของสมบัติการเท่ากัน และเข้าใจในเรื่องของการดำเนินการทางเซต เราจะเราจะสามารถประยุกต์จากสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่ห้าได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่ามันมีขั้นตอนและวิธีการอย่างไรในการใช้สูตรสำเร็จเหล่านี้เพื่อหาจำนวนสมาชิกในเซตเนาะ ดูจากตัวอย่างที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ กำหนดให้ A B A และ B เนาะเป็นสับเซตในเอกภพสัมพัทธ์ U นะคะ กำหนดว่า เอ็น ยู อ่าสมาชิกในเอกภพสัมพัทธ์หนึ่งร้อย สมาชิกใน A หกสิบ สมาชิกใน B เจ็ดสิบห้า สมาชิกใน A intersect B สี่สิบห้า ขั้นตอนในการใช้สูตรนะคะ หรือหาจำนวนสมาชิกโดยใช้สูตร เราจะเริ่มจากการอ้างสูตรที่เราต้องใช้จาก เอ็น เอ union B เท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวกลบ เอ็น เอ intersect B อ่านะคะ ที่มันต้องลบ เอ็น เอ intersect B เพราะว่าถ้าเราดูในแผนภาพ อืม แผนภาพ นี่ A นี่ B เอ็น เอ นะคะ เอ็น เอ ที่ว่าตรงเนี้ยหกสิบ สังเกตบริเวณที่ครูแรงเงาเนาะ และ เอ็น บี คือบริเวณนี้ เจ็ดสิบห้า สังเกตว่า N ไอ้เจ้า หกสิบ กับ เจ็ดสิบห้า เนี่ย มันมีส่วนที่รวมส่วน intersect ไปด้วย ถูกไหมคะ หกสิบ เนี่ยก็รวมบริเวณนี้ เจ็ดสิบห้า ก็รวมบริเวณนี้ ดังนั้นเราจึงมีการลบบริเวณที่เป็น เอ็น เอ intersect B ออกหนึ่งครั้ง ก็คือลบสมาชิกที่ถูกพิจารณาซ้ำตรงนี้ออกไปนั่นเองนะคะ อืม อันนี้ให้เข้าใจตรงกันว่าทำไมมันสูตรมันจึงเป็นการลบออกแบบนี้เนาะ เราก็จะได้ว่า อ่า ทีนี้ตรงจะได้เนี่ยคือเราจะแทนค่าสิ่งที่เรารู้นะ รู้จากไหน รู้จากที่โจทย์กำหนดให้อะค่ะ ลงไปในสูตร โจทย์ให้หา เอ็น เอ union B เพราะฉะนั้นไอ้เจ้า เอ็น เอ union B เนี่ยคือสิ่งที่เราไม่รู้อยู่แล้ว ก็เขียนมันไว้ในรูปตัวแปรแบบนี้ปกติเลยนะคะ เอ็น เอ หกสิบ แทนไป เอ็น บี เจ็ดสิบห้า แทนไป เอ็น เอ intersect B สี่สิบห้า ก็แทนลงไป บวกลบจำนวนเต็มธรรมดา สี่สิบห้า ลบ เจ็ดสิบห้า ตรงนี้เหลือ สามสิบ สามสิบ บวก หกสิบ เป็น เก้าสิบ ตอบแล้วค่ะ ดังนั้น เอ็น เอ intersect B เท่ากับ เก้าสิบ ใช้คำว่าดังนั้นดีกว่าเนาะ ปากพูดดังนั้น แต่เขียนคำว่าตอบ อ่า ดังนั้น เอ็น เอ intersect B เท่า เอ็น เอ union B เท่ากับ เก้าสิบ นะคะ ข้อที่สอง N B ลบ A เนาะ N B ลบ A จากสูตรที่เรามีคือสูตรนี้ค่ะ A ลบ B สังเกตนิดนึงในสูตร ตรงที่มันเป็น N A ลบ B สูตรเป็น N A ลบ B ตรงนี้คือ N A ลบด้วย N A intersect B เนาะ ถ้าตรงนี้มันเปลี่ยนเป็น N B ลบ A นะคะ ตรงที่เคยเป็น N A ก็จะเป็น N B แทน ลบด้วย N A intersect B ที่มันเป็นอย่างนี้ อ่ะ เรามาดูแผนภาพ ถ้าเขาให้เราหา N B ลบ A แปลว่าเขาต้องการบริเวณนี้ ถูกไหม อ่ะ ซึ่งในบริเวณที่ครูแรงเงาตรงเนี้ย มัน มันไม่ใช่วงกลม B ทั้งหมด ถ้าวงกลม B ทั้งหมด อ่ะ ถ้าวงกลม B ทั้งหมด ตรงนี้เลย มันคือ เจ็ดสิบห้า ถูกไหมคะ แต่ตอนนี้ที่เขาต้องการ เขาไม่ได้ต้องการวงกลม B ทั้งหมด มันวงกลม B มันจะมีส่วนที่แหว่งไป ซึ่งส่วนที่แหว่ง มัน มันแหว่งไปเท่ากับบริเวณที่เป็น intersection กับ A เนาะ เพราะฉะนั้นสูตรมันก็เลยเป็นว่าถ้าจะหา N B ลบ A นะคะ ก็จะหาได้จากเอาจำนวนสมาชิกในเซต B ทั้งหมดลบด้วยส่วนที่เป็น intersection กับ A นั่นเองเนาะ สูตรก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นจาก N B ลบ A เท่ากับ N B ลบ N A intersect B จะได้ อ้าว N B ลบ A ไม่รู้ เขียนเป็นตัวแปรไว้ N B เมื่อกี้มี เจ็ดสิบห้า N A intersect B เมื่อกี้มี สี่สิบห้า นะคะ ดังนั้นเราได้คำตอบแล้วค่ะ N B ลบ A เท่ากับ สามสิบ อืม ดังนั้นตอบว่า N B ลบ A เท่ากับ สามสิบ อ่า จบตัวอย่างที่หนึ่ง ง่าย ง่ายไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองนี่จะเป็นแบบสองเซต เนื่องจากไม่อยากจะเปิดไปเปิดมาระหว่างสองหน้านะคะ ครูจะขอยกสูตรสามเซตมาเขียนไว้ให้ตรงนี้ อ่า N A union B union C เท่ากับ N A บวก N B บวก N C ลบ N A intersect B ลบ N A intersect C ลบ N B intersect C แล้วก็บวกด้วย N A intersect B intersect C ลักษณะการอธิบายก็แบบเดียวกันนะ ที่มัน ที่มันต้องลบเหล่านี้ออก แล้วก็บวกเหล่านี้เข้าก็เหมือนกันนะคะ อธิบายให้ดูคร่าวๆถ้าเป็นการดำเนินการแบบสามเซต ลักษณะของแผนภาพจะอยู่อย่างนี้ ถูกไหมคะ ทีนี้ไอ้เจ้า A N A มันคือบริเวณสีเขียวที่ครูแรงเงาด้วยสีเขียวทั้งหมด N B คือบริเวณที่ครูแรงเงาด้วยสีแดงทั้งหมด แล้วก็ N C คือบริเวณที่ครูแรงเงาด้วยสีส้มทั้งหมด สังเกตว่าส่วนที่เป็น intersection มันจะถูกใช้ซ้ำบ่อยมาก ใช่ไหมคะ มันจะถูกใช้ซ้ำถึง อ่า อย่าง A เนี่ย A intersect B A A intersect B กับ A intersect C เนี่ย คือบริเวณเนี้ย เนาะ มันมีการใช้สมาชิกของ A ซ้ำอยู่ส่วนหนึ่ง ใช่ไหม ก็คือส่วนนี้ ดังนั้นก็ลบออกไปสักครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนกัน N A intersect B กับ N B intersect C สังเกตว่า B มันมีส่วนที่ใช้ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นก็จะลบส่วนที่ใช้ซ้ำกันออกไปครั้งหนึ่ง ทั้งสามส่วนอธิบายได้เหมือนกัน คือมันมีการใช้ซ้ำสองครั้ง เพราะฉะนั้นลบมันออกไปครั้งหนึ่ง มันมีการใช้สมาชิกส่วนเนี้ยซ้ำ เพราะฉะนั้นลบมันออกไปครั้งหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้หลังจากที่ลบออกไปสาม ออกไปสามครั้ง มันก็เลยทำให้ส่วนนี้ ติดออกไปด้วย อ่า ติดออกไปด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยบวกมันกลับเข้ามา หนึ่งครั้ง นะคะ ไอตอนที่เราตัดตรงนี้สามครั้งออกไป เนาะ บริเวณเนี้ยนะ เราจะเห็นว่ามันมีตรงนี้ ถูกตัดออกไปด้วย ใช่ไหมคะ ถูกตัดออกไปด้วย ดังนั้นบวกมันกลับเข้ามาหนึ่งครั้งเนาะ อ่า อันนี้จะได้เข้าใจเหมือนกันนะคะ ต่อไป ลองพิจารณาเนาะจากรายละเอียดของโจทย์นะคะ กำหนดให้ A B และ C เป็น สับเซต ของเอกภพสัมพัทธ์ U เอ็น ยู ห้าสิบ เอ็น เอ ยี่สิบห้า เอ็น บี ยี่สิบ เอ็น ซี สามสิบ ไฮไลท์ไว้นิดนึงว่านี่คือวรรคแรกของสูตร สังเกตเนาะตอนครูเขียนสูตรครูเขียนด้วยปากกาสามสี ก็จะเห็นอยู่ว่ามันเป็นสามวรรค นะคะ ต่อไป เอ็น เอ intersect B สิบสอง เอ็น เอ intersect C สิบห้า และ เอ็น บี intersect C สิบ ตรงนี้เป็นวรรคที่สองของสูตร แล้วก็สุดท้ายที่รู้ก็คือ เอ็น เอ intersect B intersect C ห้า นะคะ เราก็จะมา หาจำนวนสมาชิกในเซตกัน เริ่มที่เขียนสูตร เนื่องจากข้อนี้เปลี่ยนสูตร สองข้อที่ผ่านมาเราใช้สูตรหาสมาชิกของสองเซต อันนี้เราต้องใช้สูตร สามเซตนะคะ จาก เอ็น เอ union B union C เท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก เอ็น ซี ลบด้วย เอ็น เอ intersect B ลบด้วย เอ็น เอ intersect C ลบด้วย เอ็น บี intersect C บวก เอ็น เอ intersect B intersect C เขียนสูตรเสร็จแล้วมาพิจารณาค่ะว่ารู้อะไรบ้าง เอ็น เอ union B union C ไม่รู้ค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่โจทย์ให้หา เอ็น เอ ยี่สิบห้า เอ็น บี ยี่สิบ เอ็น ซี สามสิบ เอ็น เอ intersect B สิบสอง เอ็น เอ intersect C สิบห้า เอ็น บี intersect C สิบ บวกด้วย เอ็น เอ intersect B intersect C ห้า จะคิดแบบทีเดียวออกมาเป็นจำนวนเลยก็ได้ หรือบางคนก็จะแบ่งคำนวณกลุ่มบวกกับกลุ่มลบก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ห้าสิบ อันนี้สามสิบ เป็นแปดสิบ ลบด้วย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบ กับเจ็ด เป็นสามสิบเจ็ด คำตอบคือ สี่สิบสาม อืม ดังนั้น N A Union B Union C เท่ากับ สี่สิบสาม ต่อไปตัวอย่างที่สามนะคะ กำหนดให้ A B และ C เป็น สับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ U ถ้า N U เท่ากับ ห้าสิบ N A ยี่สิบสี่ N B ยี่สิบ N C สามสิบเอ็ด N A intersect B สิบสอง N A intersect C สิบสี่ N B intersect C สิบเอ็ด N A union B union C สี่สิบเจ็ด จงหา N A intersect B intersect C นะคะ สูตรสามเซตใช้สูตรเดิมนะคะ จะได้ว่าสูตรที่มีคือ N A union B union C เท่ากับ N A บวก N B บวก N C ลบ N A intersect B ลบ N A intersect C บวก N A อ่ะ อ่ะ บวก N A intersect B อ๋อ ครูลืมตัวหนึ่งใช่ไหม โอเค ลบ N B intersect C นะคะ แล้วก็บวกด้วย N A intersect B intersect C หลังจากเขียนสูตรเสร็จมาพิจารณาค่ะว่ามีอะไรบ้างที่เรารู้แทนค่าสิ่งที่รู้ลงไปในสูตร N A union B union C เท่ากับ สี่สิบเจ็ด รู้ค่ะ N A ยี่สิบสี่ N B ยี่สิบ N C สามสิบเอ็ด ลบด้วย N A intersect B สิบสอง ลบด้วย N A intersect C สิบสี่ ลบด้วย N B intersect C สิบเอ็ด แล้วก็บวกด้วย N A intersect B intersect C ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ให้หา เราก็เลยยังไม่รู้ค่าของมันนะคะ อ่ะ สี่สิบเจ็ด เท่ากับ ครูจะคิดแบบช้าๆ คือชุดบวกกับชุดลบเนาะ ชุดที่เป็นบวกก็คือ สอง สี่ เจ็ด อ่ะ เป็น เจ็ดสิบห้า ลบด้วย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบหก สามสิบเจ็ด บวกด้วย N A intersect B intersect C ครูสมมาตรสมการเลยนะคะ เพื่อให้ได้คำตอบ อ่ะ N A intersect B intersect C เท่ากับ สี่สิบเจ็ด บวก สามสิบเจ็ด ลบ เจ็ดสิบห้า สี่ อ่ะ สี่สิบบวกสามสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ลบเจ็ดสิบ เหลือศูนย์ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่ ลบด้วยห้า เท่ากับเก้านะคะ อ่ะ N A intersect B intersect C เท่ากับเก้า ดังนั้น N A intersect B intersect C เท่ากับเก้า จบทั้งหมด สาม ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าเราจะมาต่อกันที่การแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้เซตนะคะ ทีนี้สำหรับคาบที่แล้ว คาบที่แล้วที่ครูให้เราดูคลิปแล้วก็บอกว่าวันรุ่งขึ้นเนาะให้ทำแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสิบ ให้เสร็จนะคะ ใครที่ยังไม่เสร็จก็ทำต่อนะคะ ใครที่ยังไม่เสร็จก็ทำต่อ ส่วนคาบหน้าเนาะ คาบหน้าเราก็จะได้เจอกันในส่วนของโจทย์ปัญหาเซตนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ จบไว้ที่หน้า สี่สิบสาม เนาะ โอเค สวัสดีค่ะ